สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้นะครับผมจะมาสอน intro เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน intro เพลงหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเพลงของ พี่ๆคาราบาวนะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A minor นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับเพลงนี้ตั้ง E ตรงนะครับ standard นะครับ ถ้าเป็นในแผ่นนะครับที่ได้ยินกันนะครับจะเป็นลักษณะของกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ใช้ตัวสไลด์นะครับ เล่นนะครับ จะให้เสียงแบบนั้นนะครับแต่ว่าผมจะมาแนะนำใน ฉบับกีตาร์โปร่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับ คราวนี้นะครับมาดูกันช้าๆนะครับ โน้ตแรกนะครับจะอยู่ที่สาย3ช่องที่2นะครับ ดีดแล้วก็ใช้ปิกแตะนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะการเล่นเสียงสั้นนะครับ มือขวานะครับผมจะใช้ดีดแล้วก็จะใช้ปิกแตะไว้นะครับ จะได้โน้ตสั้นนะครับ นะครับต่อไปนะครับ สาย3ช่องที่4นะครับ ตรงนี้ก็โน้ตสั้นเหมือนเดิมครับดีดแล้วก็ปิกแตะ ก็จะเป็น นะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ชินก็ลองฝึกโน้ตสั้นดูนะครับฝึก ปิกแตะลองดูนะครับ ก็จะได้2โน้ตนะครับต่อกัน ต่อไปนะครับ ก็ยังอยู่ที่สาย3ครับช่องที่4นะครับคราวนี้สไลด์มาที่5ครับที่ช่อง5คราวนี้ปล่อยโน้ตครับปล่อยโน้ตค้างนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สไลด์มาที่ช่อง7ครับจากช่อง5นะครับสาย3นะครับก็จะเป็น นะครับ สไลด์มา7แล้วนะครับแล้วก็ดึงกลับไปที่ช่อง5เหมือนเดิม ก็จะเป็นการลากโน้ตนะครับ ก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับ สไลด์แล้วก็ดึงกลับ นะครับ ก็จะได้เสียงแบบนี้ ต่อไปนะครับ ช่อง4แล้วก็5แล้วก็สไลด์มา7อีก แล้วก็ดึงกลับอีก แล้วก็4แล้วก็5นะครับ รวมกันนะครับทั้งหมดก็จะได้ นะครับ ในท่อน intro นี้นะครับจะเล่นอยู่บนสาย3ทั้งหมดเลยนะครับเส้นเดียวนะครับเพื่อนๆจะไม่ได้ไปสายอื่นๆเลยนะครับ นะครับถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ ช่อง4นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตสั้นเหมือนเดิมนะครับดีดแล้วก็ปิกแต่ แล้วก็ช่อง2ครับโน้ตสั้นเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ช่อง1ครับโน้ตยาว ดีดค้างนะครับ แล้วก็ช่อง2โน้ตยาว นะครับ ก็จะได้ลิกแรกแล้วนะครับของ intro นะครับรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ช่องที่5ครับสาย3นะครับ โน้ตสั้นครับตรงนี้ก็โน้ตสั้นเหมือนเดิม แล้วก็7โน้ตสั้นเหมือนเดิม แล้วก็สไลด์ มา9โน้ตยาว ปล่อยค้างนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับสไลด์มาช่อง10แล้วก็ดึงกลับมาที่9นะครับก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ช่องที่7ครับ โน้ตยาวนะครับแล้วก็9แล้วก็สไลด์มา10แล้วก็ดึงกลับมา9เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับช่องที่7แล้วก็9นะครับ นะครับต่อไป ช่อง7โน้ตสั้น แล้วก็5โน้ตสั้น นะครับ ต่อไปนะครับช่อง4โน้ตสั้น ก็จะเป็น แล้วก็จบที่ช่อง2ครับโน้ตยาว นะครับ ก็จบท่อน intro เพลงหลวงพ่อคูณนะครับก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยว เผื่อครั้งหน้านะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครั้งต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากเราติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ